เมย์ พี่ทัพขอผ้าหน่อยจ้ะ
นี่จ้ะ
เมย์ เมย์ต้องไม่เป็นอะไรนะลูกเมย์ เมย์ เมย์จะทำยังไงดีเมย์ เมย์อย่าเป็นอะไรนะลูกเมย์ เมย์ คุณเมย์เมย์ เมย์ พี่ทัพเมย์ต้องไปหาหมอค่ะพี่ทัพเมย์
งั้นเดี๋ยวพี่จะไปหารถมารับนะคะ
เมย์ เมย์ลูกเมย์ เมย์ทิม พี่ทิม ช่วยเมย์ด้วยค่ะ
พาคุณเมย์กลับสุพรรณนะครับ ไข้เลือดออกมันอันตราย คุณรังสรรค์ช่วยคุณได้นะครับ
ฉันหนีออกมาจากที่นั่นได้แล้ว ฉันไม่กลับไปหรอก ฉันไม่อยากให้เมย์ต้องอยู่ในบ้านที่มีแต่กิเลสตัณหา ฆ่าคนไม่มีศีลธรรมแบบนั้น ไม่อยากให้เมย์ต้องอยู่ในเรือนบาปที่คุณพี่สร้างไว้ ฉันกลัวผลกรรมจะตกกับลูก แล้ว พี่ทิมมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า หรือว่า คุณพี่บังคับให้
ครับ ถ้าคุณโกสุมไม่กลับไป นางทมกับ ไอ้แดง ไม่รอดแน่ครับ
คุณหมอคะคนไข้ช็อกค่ะ คุณหมอเชิญ
แม่
คุณโกสุม แม่เอาทำใจดีๆไว้นะคะนั่งก่อนแม่นั่งก่อนค่ะ
คนจะต้องรอด โกสุมจะไปดูลูกที่โรงพยาบาล
ไม่นะ โกสุมจะไปไหนไม่ได้เด็ดขาด ถ้าหนงถ้าไอ้งูผีนั่น
กลัวบาปกรรมมันจะตามทันเหรอคะ คิดว่าโกสุมอยู่แล้วคุณพี่จะรอดเหรอคะ บาปที่คุณพี่ทำกับทุกคนไว้ มันจะย้อนกลับมาเอาคืนคุณพี่แน่นอน
นี่อย่ามาพูดกับพี่แบบนี้นะ รู้เอาไว้ซะด้วยว่าที่ลูกรอดนี่ก็เพราะว่าเงินของพี่
นี่คุณพี่เป็นพ่อ หรือว่าเป็นเดรัจฉานกันแน่คะ ถึงได้พูดทวงบุญคุณโดยไม่สำเนียกว่าหน้าที่พ่อ มันต้องช่วยลูก ไม่ใช่บุญคุณ
รู้เอาไว้ซะด้วย สมบัติของพี่ ตั้งใจจะยกให้เธอกับลูกทั้งหมด แต่ถ้าคิดแข็งข้อกับพี่นะ พี่จะเปลี่ยนพินัยกรรมเมื่อไหร่ก็ได้
สุดแล้วแต่คุณพี่เถอะค่ะ จะยกให้คนอื่น หรือว่าจะถวายวัดสร้างบุญเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องตกนรกก็แล้วแต่ แล้วจากนี้ไป โกสุมจะดูแลทุกอย่างในเรือนนี้ คุณพี่ไม่ใช่เจ้าของเรือน ไม่ใช่เจ้าชีวิตทุกคนอีกต่อไป รับได้ไหมคะ ถ้าคุณพี่รับไม่ได้ โกสุมก็จะไปจากที่นี่ แล้วก็จะไม่กลับมาอีกเลย
บัคกะบูอินเตอร์